จุดที่เป็นคำถามสำคัญที่สุดณขณะนี้นะคะ คงเป็นความกังวลใจว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะเกิดอีกหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราเจอแผ่นดินไหวที่ถูกประเมินจากข้อมูลนะคะ 8.2 นี่เป็นเมนช็อคหรือว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดแล้วหรือยัง
ค่อนข้างจะชัดว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้คือ main shock เพราะว่าแผ่นดินไหวที่ตามหลังมาก็จะค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ แล้วก็มีการประเมินไว้เขาเรียกว่า earthquake scenario คือสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เป็นอันตรายสำหรับอาคารในกรุงเทพนะฮะเราประเมินไว้ประมาณ 3 สถานการณ์ สถานการณ์แรกคือจะมีแผ่นดินไหวใหญ่ประมาณ 7-7.5 ริกเตอร์ที่จังหวัดกาญจนบุรี สถานการณ์ที่ 2 คือกรณีแผ่นดินไหวขนาด 7.5 ถึง 8 ริกเตอร์เกิดตามแนวรอยเลื่อนสกาย ซึ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็เป็นกรณีอยู่เข้าข่ายสถานการณ์ที่ 2 สถานการณ์ที่ 3 เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิด มันคือแผ่นดินไหวใหญ่กว่านั้น แต่อยู่ไกลกว่าเหตุการณ์ที่รอยเลื่อนสกาย ก็คือแผ่นดินไหวที่ตามแนวรอยต่อแผ่นเปลือกโลกเขาเรียกว่าแนวมุดตัวอารากัน แล้วล่าสุดที่มันเคยเกิดมาแล้วเนี่ยมันเกิดมาได้ประมาณสัก 260 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็สะสมพลังงานมามากพอสมควร
ค่ะ อาจารย์เป็นหนึ่งคะ จุดที่เป็นคำถามสำคัญที่สุดณขณะนี้นะคะ คงเป็น ความกังวลใจว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะเกิดอีกหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราเจอแผ่นดินไหวที่ถูก ประเมินจาก ข้อมูลนะคะ 8.2 หรือว่า 7.7 ก็ตามนะคะ จะมีแผ่นดินไหวใหญ่ ตามมาอีกหรือเปล่า นี่เป็นเมนช็อคหรือว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดแล้วหรือยัง ถึงจะมองว่ามันจะมี after shock ตามมาหลังจากนี้ค่ะอาจารย์
ดูจากข้อมูลของกรมอุตุ ค่อนข้างจะชัดว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้คือ main shock เพราะว่าแผ่นดินไหวที่ตามหลังมาก็จะค่อยๆเบาลงเรื่อยๆนะฮะเป็นลักษณะตามปกติของกรณีมีแผ่นดินไหวใหญ่และมีแผ่นดินไหว after shock ขนาดเล็กๆตามหลังมา เชื่อว่าคงไม่มีตัวใหญ่กว่านี้แล้ว นะฮะ เหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็น peak แล้วเป็น main แล้วก็ตัวที่ตามหลังมานี่ก็จะเป็นตัวเบาๆตามหลังมา after shock ผลกระทบของ after shock จะน้อยกว่า main shock มากเลย นะฮะเพราะนั้นเราไม่น่าจะต้องกังวลอะไรอีก ถ้าอาคารของเราไม่ได้เสียหายรุนแรงในเหตุการณ์ main shock ผมก็คิดว่าอาคารเราก็ยังปลอดภัยอยู่ในกรณีที่จะมี after shock ตามหลังมา ครับ สำหรับคำถามแรก
ค่ะ ที่อาจารย์วิเคราะห์ว่าเป็น main shock หรือว่าเป็นไหวหลักครั้งใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์วิเคราะห์จากจุดไหนคะจุดประวัติของรอยเลื่อนหรือว่าจุดรูปแบบของเหตุการณ์เกิดเหตุแผ่นดินไหวอะค่ะอาจารย์
ขออธิบายนิดหนึ่งว่า ในเชิงวิศวกรรมแล้วเนี่ย เราต้องเตรียมอาคารเราให้พร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวอยู่แล้ว ทีนี้ในมาตรฐานของเมืองไทย โดยเฉพาะอาคารสูงในกรุงเทพเนี่ย เราได้มีการ ดู สภาพความเสี่ยงแผ่นดินไหวของเรา แล้วก็มีการประเมินไว้ เขาเรียกว่า earthquake scenario คือสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เป็นอันตราย สำหรับอาคาร ในกรุงเทพนะฮะเราประเมินไว้ประมาณ3สถานการณ์ สถานการณ์แรกคือจะมีแผ่นดินไหวใหญ่ประมาณ 7-7.5 ริกเตอร์ ที่จังหวัดกาญจนบุรี สถานการณ์แรกเนี่ยจะเป็น เนื่องจากแผ่นดินไหว มันอยู่ใกล้พอสมควรเพราะว่ากาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณ200กิโล อันนี้ก็จะส่งผลกระทบที่ รุนแรงได้ สถานการณ์ที่2คือกรณีแผ่นดินไหวขนาด 7.5 ถึง 8 ริกเตอร์เกิดตามแนวรอยเลื่อนสกาย ซึ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็เป็นกรณีอยู่เข้าข่ายสถานการณ์ที่2แต่สถานการณ์ที่2เนี่ยก็ยังเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดตอนเหนือของรอยเลื่อนสกายตอนกลางของรอยเลื่อนสกายหรือว่าตอนล่างของรอยเลื่อนสกาย ถ้าเกิดตอนเหนืออย่างเช่น จังหวัดเมืองบันดาเลเนี่ยมันก็ห่างจากกรุงเทพประมาณ 1,000 กิโล นะฮะก็ไกลแต่ถ้าเกิดทางตอนใต้เนี่ยมันก็จะเหลือประมาณสัก500 400กว่ากิโล มันก็จะใกล้เข้ามานะฮะเพราะนั้น ต่อให้มันมีขนาดพอๆกันแต่ถ้าเกิดใกล้ขึ้นมันก็จะมีผลกระทบที่แรงขึ้นได้นะฮะถ้าเกิด มันเกิดคนละตำแหน่งกัน นี่คือสถานการณ์ที่2ซึ่งเราก็เจอกันเมื่อวานนี้ สถานการณ์ที่3เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดมันคือ แผ่นดินไหวใหญ่กว่านั้นแต่อยู่ไกลกว่าเหตุการณ์ที่รอยเลื่อนสกายก็คือแผ่นดินไหวที่ตามแนวรอยต่อแผ่นเปลือกโลก ก็เรียกว่าแนวมุดตัวอารากัน แนวมุดตัวนี้อยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศพม่า อยู่ติดกับทะเลอันดามัน แนวมุดตัวนี้มันมีประวัติการเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆในอดีตมาแล้วเยอะ ขนาด 8.5 หรือ 8.5 หรือใหญ่กว่านั้น แล้วล่าสุดที่มันเคยมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันเกิดมาได้ประมาณสักผมเข้าใจว่าประมาณสัก260 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็สะสมพลังงานมามากพอสมควร แต่โดยเฉลี่ยแล้วมันใช้ การสะสมพลังงานประมาณ500ปีถึงจะระเบิดสักครั้งหนึ่ง นะฮะผมก็เลยไม่คิดว่ามันจะเกิดในเร็ววัน แต่ไงก็ตาม เราก็เผื่อไว้ เผื่อสถานการณ์ทั้งหมดนี้ไว้ แล้วเราก็ประเมินความรุนแรงที่มันจะเกิดขึ้นกับอาคารในกรุงเทพ โดยคิดถึงสภาพดินอ่อนที่มันอาจขยายความรุนแรงด้วย แล้วประเมินความรุนแรงสูงสุด ที่มันจะเกิดขึ้นได้แล้วเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งแล้วบอกวิศวกรว่าควรจะออกแบบ ให้ทนแผ่นดินไหวแบบนั้นได้ นะฮะซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในมาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่เราเรียกว่ามยผ1302อันนี้เป็นแนวที่วิศวกรใช้ปฏิบัติในการออกแบบอาคารสูงรุ่นใหม่ๆนะฮะทีนี้ กฎหมายบังคับให้ต้องออกอาคารต้านทานแผ่นดินไหวก็มีมา ก่อนหน้าตั้งแต่ปี 2550 ก่อนหน้านี้ถึงแม้ไม่มีกฎหมายก็มีการออกแบบอาคารสูงต้านทานแรงลม นะฮะอาคารก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง แต่ว่าพอข้อมูลมันชัดเจนขึ้นเราก็มีกำหนด criteria การออกแบบให้มันดีขึ้น ตอนนี้ก็เรียกว่าอาคารรุ่นใหม่ก็มีการออกแบบรับสถานการณ์ที่อธิบายมา ทั้งหมดแล้ว นะฮะ ส่วนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เราก็มีข้อมูลการวัด เรามีตัวเซ็นเซอร์ติดอุปกรณ์วัดต่างๆบนพื้นดินในกรุงเทพ ตอนนี้ข้อมูลเรายังไม่ค่อยชัดเราก็พยายามวิเคราะห์กันอยู่ แต่ข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่า ระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันโดยประมาณ1 ใน 3ของระดับแผ่นดินไหวสูงสุดที่เราประเมินไว้ ในที่เราใช้ในการออกแบบ เพราะนั้นมันก็อยู่ในระดับที่โครงสร้างรุ่นใหม่เนี่ยมันน่าจะรับมือไว้ได้ นะฮะ แต่มันก็เป็นไปได้ว่า อาจจะมี การออกแบบที่หลุดบางจุด อาจจะมีความอ่อนแอ ในโครงสร้างที่ผู้ออกแบบไม่ได้คาดคิดไว้ผู้รับเหมาสร้างไม่ตรงแบบ หรือมีปัญหาอะไรต่างๆ ก็อาจจะทำให้อาคารบางส่วนอ่อนแอ เป็นพิเศษนะฮะก็อาจจะมีความเสียหายมากมายเป็นมากมากเป็นพิเศษ อันนั้นก็เป็นไปได้ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องชี้แจงให้ชัดเจนขึ้น คือหลักการออกแบบอาคารต้านทานแผ่นดินไหวเนี่ย ถึงแม้ว่าเรากำหนดระดับสูงสุดไว้แล้วเนี่ยเราไม่ได้ออกแบบให้อาคาร ไม่เสียหายเลยนะฮะเราออกแบบโดยยอมให้อาคารบางส่วนเสียหายนะฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อกำหนดว่า อาคารสูงสุดที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นใน ระดับแผ่นดินไหวสูงสุดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเรามันอาจจะมีโอกาสเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ 2% 5% 10% มีโอกาสแค่นั้นโอกาสที่จะไม่เกิด ประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นการที่จะออกแบบ รับสถานการณ์ที่มันเกิดยากหรือมีโอกาสเกิดน้อยเนี่ย เราในทางวิศวกรรมเราจะยอมให้อาคารได้รับความเสียหายบางระดับบางส่วน เราไม่ได้ control ให้ทุกๆจุด แข็งดูเรียบร้อยสวยงามไม่มีรอยแตกร้าวไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเราจะออกแบบ โดยยอมให้มีการแตกร้าวมีความเสียหายบางจุดที่ไม่สำคัญ โดยที่ส่วนสำคัญเนี่ยมันยังสามารถรับน้ำหนักบรรทุก ทำให้โครงสร้างยังมีเสถียรภาพ แข็งแรงเรายัง เรียกว่าอาคารจะต้องไม่ถล่ม แล้วจะต้องไม่เกิดผู้คนที่อยู่ในอาคารจะต้องไม่ได้รับความบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตล้มตายนะฮะ อันนี้ก็เป็น criteria มาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลก เพราะนั้น ถ้าเราจะเห็นความเสียหายเกิดขึ้นบ้างเช่นผนังร้าว นะฮะ ผนังร้าวหรือว่าฝ้าหล่นอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ กันเรื่องทุกอย่างในการออกแบบเราเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
ค่ะ แต่จุดที่เป็น red line หรือมาตรฐานที่บอกว่ายอมให้เสียหายได้บ้าง โดยที่ไม่เป็นปัญหากับโครงสร้างจนกระทั่งตึกถล่มเนี่ยนะคะ อาจารย์ คือถ้าเราจะสังเกตได้ใน มาตรฐานที่ประชาชน จะ ประเมินเนี่ยนะคะ อาจารย์มันจะต้องเสียหายไม่เกินขนาดไหน คือร้าวได้ฝ้า ถล่มคือฝ้าเนี่ยมีปัญหาได้ปูนแตกได้นะคะ แต่ว่าจุดไหนที่มันเป็นสัญญาณว่านี่อันตรายแล้ว
จุดที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นก็คือเกิดความเสียหายรุนแรง ในส่วนที่เป็นโครงสร้างหลัก นะฮะโครงสร้างหลักก็เช่น เสา นะฮะหรือว่าตัวพื้นที่ติดกับเสาตัวคานเนี่ยมันเสียหายจนพื้นแยกกับเสา คานเสียหายรุนแรง กำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กที่เราใช้รับมันถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของอาคารเนี่ย เกิดการร้าวแบบรุนแรง อันนั้นคือแบบที่ยอมรับไม่ได้ นะฮะ แต่ถ้ามันจะร้าวบ้างมีรอยร้าวมีอะไรเนี่ยอันนี้ ไม่ได้เป็นปัญหา เราถือว่ามันเป็นระดับความเสียหายที่ยอมรับได้ นะฮะ สำหรับเวลามันเจอความรุนแรงสูงสุด
ค่ะ
ที่เราประเมินไว้ที่มีโอกาสเกิดน้อยมากในช่วงชีวิต ของอาคาร แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ใช่ระดับความรุนแรงสูงสุดนะฮะ มันเป็นระดับประมาณ1 ใน 3ของระดับที่เราใช้ในการออกแบบ
ค่ะ อีกครั้งนะคะ อาจารย์ที่เป็น case scenario ของที่ออกแบบไว้ เพราะว่าอันนี้1ใน3ถูกไหมคะ แต่คือถ้าระดับที่ max สุดมากที่สุดเนี่ยนะคะ คือความรุนแรงระดับไหนคะที่มาตรฐานเรารองรับได้
ก็นึกภาพ เหตุการณ์ที่เราเจอเมื่อวานนี้แล้วคูณด้วย3 นะฮะมันจะแรงประมาณนั้น
ค่ะ มันคำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้ไหมคะ อย่างเช่นเมื่อวานที่เราเห็นตัวเลขว่าขนาดความรุนแรง 8.2 คือมันรับได้ไปถึงระดับ 9 10 หรือว่าระดับไหนประเมินได้ไหมคะ
คือคงต้องอธิบายอย่างนี้ว่าการสั่นสะเทือนของพื้นดินเนี่ยมันไม่ได้กำหนดโดยขนาดแผ่นดินไหวอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ยขนาด 8 ริกเตอร์ใช่ไหมฮะ ที่มันดาเลย์
ค่ะ
อาคารบ้านเรือนในบริเวณแถวมันดาเลย์ก็ พังถล่มย่อยยับเลยคนตายเป็นร้อย แต่เราอยู่ห่างมา 1,000 กิโล เพราะฉะนั้นคลื่นแผ่นดินไหวเนี่ย ระดับการสั่นสะเทือนเนี่ยมันต่างกันเยอะ นะฮะ บริเวณใกล้ๆศูนย์กลางมันก็จะแรงมากออกห่างมันก็จะเบาลงมา เพราะฉะนั้นหน่วยวัดความรุนแรงเนี่ยเราไม่ได้ใช้ มาตราริกเตอร์มาตราริกเตอร์แค่กำหนดว่าแผ่นดินไหวนั้นมันใหญ่ขนาดไหน มันปล่อยพลังงานมาเยอะขนาดไหน
ค่ะ
เราจะใช้หน่วยวัดอื่นเช่นอัตราเร่งของการสั่นสะเทือน หรือว่าความเร่งตอบสนองซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะไปทางวิชาการมาก
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าเราวัดกันมาได้ เป็นใช้สเกลอื่น ก็ผมก็ อธิบายง่ายๆก็คือ มันมีระดับหนึ่งที่เราใช้ในการออกแบบแต่ว่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณ1 ใน 3ของมัน
ค่ะ คือถ้าตีความก็คือมาตรฐาน คือถ้าตึกอาคารได้ก่อสร้างตามมาตรฐานที่ได้วางเอาไว้เนี่ยนะคะ ยังอยู่ได้ ยังไม่ต้องกลัวว่าจะถล่ม ยังรับมือแผ่นดินไหวครั้งนี้ได้ แม้ว่าอาจจะเกิด after shock ตามมาอีกเรื่อยๆก็ตาม
อาคารที่ออกแบบถูกต้องตามมาตรฐาน ก่อสร้างได้มาตรฐาน ก็เชื่อว่าน่าจะ
ค่ะ
ทนแผ่นดินไหวรุนแรงสูงสุดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานซึ่งมีความรุนแรง ไม่ถึงขนาดนั้น ก็เชื่อว่า จะทนได้ดี ส่วนอาคารที่ซึ่งวันนี้เราก็รู้แล้วว่าอาคารไหน ไม่ได้รับความเสียหายมากนักอาคารเหล่านั้น เวลาจะเจอ after shock ที่ตามหลังมา after shock ก็น่าจะเบาลง อาคารเหล่านั้นก็ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไร นะฮะส่วนอาคารเหล่านั้นจะทนระดับความรุนแรงสูงสุดที่จะเกิดขึ้น ที่เราประเมินไว้เนี่ยได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ นะฮะ เพราะว่า เราจะรู้จริงๆก็ต่อเมื่อมันมานะ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าถ้าเกิดทำถูกต้องตามกระบวนการ มีการควบคุมอย่างดี มันก็จะทนได้ไม่มีปัญหาอะไร
คือประเด็นมีสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความช็อกแล้วก็เกิดความไม่เชื่อมั่น ก็เพราะว่ามันมีอาคารถล่มแบบที่ ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นภาพลักษณะนั้นมาก่อนนะคะ ซึ่ง นั่นก็แปลว่าอาคารไม่ได้มาตรฐาน
ผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะและผมก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุ อะไรที่ทำให้อาคารหลังนั้น พังถล่ม มากเป็น รุนแรงเป็นพิเศษ นะฮะอันนี้คงต้อง
ค่ะ
มีดูข้อมูลเพิ่มเติม นะฮะเราคงสรุป คร่าวๆลวกๆตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลมันน้อยเกินไป แต่บอก คร่าวๆได้ว่า ลักษณะการสั่นสะเทือนของพื้นดินในกรุงเทพเนี่ย มันเป็นเหมือนกับจังหวะโยกที่ช้าๆ ตอนผมอยู่ในเหตุการณ์ผมก็รู้สึกมันเหมือนกันนะฮะ มัน คนนึกว่าตัวเอง กำลังวิงเวียน
ค่ะ
นะฮะ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวเพราะว่ามักจะนึกว่าแผ่นดินไหวมันจะสั่นเร็วๆนะสั่นเร็วแต่นี่เหมือนแบบปื๊ดไปทางช้าไปทางซ้ายปื๊ดไปทางขวาแล้วปื๊ดกลับมาทางซ้าย
ค่ะ
มันโยกแบบช้าๆอันนี้มันเป็นจังหวะเดียวกับที่พวกอาคารสูงมันโยกกัน นะฮะมันก็เลยเกิดการสั่นพ้องหรือเราเรียกว่า
อืม
resonance นะฮะ อันนี้เป็นลักษณะการสั่นสะเทือนบนชั้นดินอ่อนหนาๆซึ่งกรุงเทพเป็นอย่างนั้นพอดี
ค่ะ
ดินสภาพดินกรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนการสั่นสะเทือนให้มันเป็นการสั่นแบบช้าๆเป็นจังหวะช้าๆมัน
ค่ะ
ไปสอดคล้องหรือไปตรงกับพวกอาคารสูง อาคารสูงก็เลยโยกกันรุนแรง
อืม
นะฮะ คนที่อยู่พื้นดินสมมุติว่าโยกในระดับ 20 นะฮะความจริงแล้วผม ดูตัวเลขแล้วระดับการสั่นเราประมาณ 20 มิลลิจีของความเร่ง
ค่ะ
ที่พื้นดิน แต่บนยอดอาคารเนี่ยอาจจะประมาณ 2.5 2 เท่า 3 เท่าของระดับพื้นดินได้ เพราะฉะนั้นคนยิ่งอยู่สูงก็จะรู้สึกสั่นสะเทือนแรง นะฮะมันจะค่อยๆไล่ขึ้นไปจาก 20 เพิ่มมาเป็น 40 เป็น 60 เป็น 70 อะไรเงี้ยนะฮะ2 เท่า 2 เท่าครึ่ง หรือ 3 เท่าเป็นไปได้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บนยอดอาคารก็จะรู้สึกแรงเป็นพิเศษ